สวัสดีครับ
แล้วดูตอนนี้ทำอะไรอยู่
เล่นเกม
เล่นเกมขอบคุณมากอันนี้คือวันนี้เราจะมาทำอะไรกาย
เราจะมาทำคลิป1วันปิดเทอมของเรา
เอาไม่ใช่หนึ่งวันเล่นเกมของกายเหรอ
ถูกต้อง
เดี๋ยวทำอย่างอื่นบ้างสิไม่ใช่เล่นแต่เกม
อาบน้ำกินข้าวแล้วมาเล่นเกม
เดี๋ยว เปิดได้อย่างนี้เลยเหรอ มันจะดิบไปไหมบางทีเล่นเกมก่อนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำใช่ไหม
ใช่
โอเค เป็นอะไร
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องน้ำ
หลังจากเล่นเกมเสร็จแล้ว
ก็ อาบน้ำก่อน
อาบน้ำก่อนแต่กายทำอะไรต่อครับกายหลังจากอาบน้ำเสร็จ
เดี๋ยวเราจะซ้อมเล่นเกมไปถ่ายคลิป
จริงๆอ่ะการซ้อมเล่นเกมของกายไม่ใช่ซ้อมหรอกอยากเล่นเกมแต่เอางานมาบังหน้า
รู้ได้ไง
ก็พี่อยู่กับกายมากี่ปีล่ะ
รู้ได้ไงเป็นไปไม่ได้
ทำอะไรกาย คือ
เล่นกับกายหน่อย
ทำไมต้องเล่นกับกายด้วยขอเหตุผลทำไมพี่ต้องเล่นกับกาย
เพราะพี่ไอต้องเล่นกับกาย
คือวันนี้พี่ต้องอยู่ถ่ายงานกับกายด้วย
ใช่
คือเลยพี่ต้องซ้อมกับกายก่อน
ใช่
ขอบคุณครับเดี๋ยวต้องวางกล้องก่อนนะเดี๋ยวขอไปเล่นเกมแป๊บหนึ่งกับน้องกาย
ให้พลาดนะ
จะเล่นทีมชาติเหรอ
ลูกรักหนู
โอ้โหคนเรียกแข้งเรียกขามากเลยแกเนี่ย
ลูกรักไง
เออเอาที่เองสบายใจแล้วกัน ถ้าเองมีความสุขพี่ก็ดีใจกับเองด้วย จริงๆซิลวาเนี่ยพี่เพิ่งซื้อไว้ใน squad ทีมพี่เลยนะ ไม่ได้ซื้อหรอกมันมีใน squad อยู่แล้วเอามานั่งสำรอง
เราจะวนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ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  เอาเฟลิกซ์ลงสิ
เฟลิกลงอีกแล้วล่ะลูกรักพี่ต้องได้ลง
เป็นปีกขวา
มันเล่นปีกได้ที่ไหนล่ะมันเป็นปีกที่ไหนมันเป็น CF
ลาฟ้าต้องเอาลาฟ้าไปเป็นปีกขวาเท่านั้น
เดี๋ยวกายเล่นเล่นเล่นแบบมี react หน่อยๆนะแบบ
ปุ๊บไอ้ส่งกลับโอ้โหส่งกลับเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยส่ง ไป
อะไรยิงอะไรหุย
อุ้ยเกือบเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนสามเหลี่ยมอีก
เกมไวไปเปล่าน้อง
บ้าเอ้ย ชนสามเหลี่ยมได้ไงอุตส่าห์ก็ว่ามันพอดีแล้วนะ
นี่
เลอะสไตล์อิตาลีนี่
ทำไมบอลช้านะ
เรียบร้อยไหมโอ้
ไม่ครับน้องไปฝึกมาใหม่นะน้อง
ไอ โอ้โหโกของวูฟเหนียวไปเปล่า บุ๊บไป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 บุกบุก
ไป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 แกไปไหนก็ไปไป
ไปไกลๆไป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 เอ้ยจุ๊บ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 ส่งเอาแล้วมันจะกอดอะไรกันนะเบนาโด กับใครเนี่ย
2-0ครับ
คือหนูยิงแบบมันควรเข้า คือสามเหลี่ยมสองทีอ่ะชนคานสองที
บนบนบน บนบน
ควรนำไปสัก 3-0 แล้วนะโอ้โหยิงไม่เข้าสักที
ตีใครแตกมาตียังไงกาย เดี๋ยว คุณผมรู้แล้วคุณคิดอะไรอยู่
ไม่มีอะไรหรอก <laughs> พี่ไออยากคิดมากสิ
เอาพี่คิดมากขอโทษด้วยกันนะน้องที่พี่คิดมาก
โดนยิงนาทีสุดท้ายเป็นไงล่ะ
โอ้ยพี่งี้ลูกเดียวทำเป็นคุย เดี๋ยวยั่ว
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ดอนลุยจิดอนนารุมะ ใช่ปะ
ใช่ดอนนารุมาใช่
คืออยู่ดีๆก็ไปเสียบอลให้เขาเฮ้ยจะเอาคอนเทนต์เฮ้ย
เดี๋ยวยั่วอุ้ย
โอ้ยเซฟ
หุย
วิ่งหน่อยสิ
เฮ้ย
เรียบร้อยวลติ
2-2เหรอ ทำมาคุณเหมือนเมื่อวานเลย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย 3-2
อะไรที่ไม่ใช่เราก็อย่าไปฝืนมันจำไว้
ว้าวพี่ดำ
โอ้ยแพ้เหรอ เป็นไงครับ
โดนนำก็2 ลูกพลิกนำ3 ลูก
เดี๋ยวทำอย่างอื่นต่อบ้างไหม
ก็ทำไป
เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เกมต่อแป๊บนึงก่อน
ถูกต้อง
เมื่อกี้เราให้ชมภาพสิ่งน่าสนใจไปแป๊บนึงโอเคไปเราทำอย่างอื่นกันต่อ ทำอะไรกาย
ตอนนี้เราก็กินข้าวกัน
กินข้าวกัน แล้วจะทำอะไรต่อหลังจากนี้ ก็จะนอนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรแล้วก็จะนอนดูเป็นหมีแพนด้า
ค่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วเราไปดูกันต่อไป
อ้าวกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมทำอะไรต่ออีก
เราก็จะมาถ่ายคลิปลงช่องกายชัตเตอร์
GUYSTER คืออะไรครับอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
กายชัตเตอร์คือช่องใหม่ของกายเองเป็นช่องเกี่ยวกับการ cast เกม
โอเค แล้วทำอะไรต่อคือวันนี้จะมาชวนถ่ายคลิปกัน
ใช่
คือใครถ่ายบ้าง
เดี๋ยวตั้งกล้องพี่ไอกับหนูเล่น
โอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อได้นะที่ GUYSTER
ก็ มาเริ่มกันเลย
เมื่อกี้อัดคลิปเสร็จแล้ว
มึน
อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูได้ที่ GUYSTER แต่การทำอะไรต่อ
ต่อไปเราก็จะมานั่งตัดคลิป
ซึ่งเป็นงานที่กายถนัดที่สุดแล้วการตัดคลิป
เบื่อที่สุด
เฮ้ยแต่เป็นงานที่สนุกนะการตัดคลิปอะ
มันสนุกอยู่ระดับหนึ่ง
แต่ที่เหลืองานหนักรู้สึกปวดคอ
รู้สึกนั่งไปนั่งมาอ้าวปวดคอเฉยก็เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่คือทำอะไรกาย
อันนี้คือหา sound effect อยู่
คือกำลัง
เอากรรไกรมายังอ่ะ
ทำไมครับ
ตัดคลิป
ตัดคลิปก่อนแล้วต้องมามุกนี้
กายตัดออกจากกองมรดกเลยกายอย่าไปยอม
ฮะ
มีมรดกอะไรให้ป๊าป๊าบ้าง
ไม่มี
เป็นไงตัดงานเหนื่อยไหม
โอ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ตัดงานเหนื่อยมากไหมน้อง
เหนื่อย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 มากเลย
มาวางจากฟีฟ่า22มาเล่นฟีฟ่าลายสีต่อสนุกไหม
สนุก
อ่ะว่าไงพ่อหนุ่ม
ตอนนี้เราจะชวนพี่ไอเล่นเกมกันแต่ไม่รู้ว่าเขาว่างหรือเปล่า
เล่นยังไงเขากลับบ้านแล้วยังจะวอลแวร์กลับไปเล่นเกมอีกเล่นผ่านออนไลน์วันวันอยู่แต่กับเกมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวรอดูน้องกายกับพี่ไอเล่นเกมกันอีกทีนึงเนาะ
ก็ อันนี้ พี่ไอมาเร็ว
ฮัลโหลสวัสดีน้องรัก
หวัดดี
นี่กี่โมงแล้ว
สองทุ่มครึ่ง
เราก็นี่คือเวลาพักกิจกรรมของเราใช่ไหม
ใช่เราก็จะมาเล่นเกม
เล่นเกมอะไร
ฟีฟ่าไลฟ์4
โหเล่นกันตัวตัวไม่พอต้องมานั่งออนไลน์ต่อ
ก็นี้ตัวตัว
พี่แอนคิดมาก
หัดชวนน้องทำกิจกรรมอื่นๆที่มันสร้างสรรค์บ้าง
นี่ไงเมื่อเย็นผมชวนน้องตัดงานแล้วนี่เรามาจากการตัดงานมาเล่นเกม
ข้ออ้างล้วน
ไปแบบทำกิจกรรมที่มันละเว้นจากหน้าจอทำเป็นไหม
ๆนี่เหตุผลหรือข้ออ้างครับไอซ์
อ่ะนี่เล่นกันก็คือจะใช้เวลาเล่นนานแค่ไหนคะ
8 นาทีแมทใช่ไหม
งั้นปิดเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องเล่นปิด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  อ่ะเริ่มสักทีเริ่มสักที
เล่นเกมเสร็จทำอะไรอีก
เราก็จะมาดูหนัง
ดูการ์ตูนต่อโอ้โห เล่นเกมทั้งวัน ดูการ์ตูนในมือตรงนี้เปิด Nintendo Switch อีกโอ้โห มามะ มันคิดว่าเกินไปไหมสงสัยจะต้องไปหาอะไรให้ทำหน่อยนะไปเรียนพิเศษดีกว่า
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ใครมีความสุขเหมือนน้องกายนะคะก็เม้นบอกหรือใครทำอะไรก็เม้นบอกนะวันนี้ลาไปแล้วดีกว่าอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย